กองเรือของสหรัฐซึ่งมีขีดความสามารถทางการทหารในระดับที่ดูเหมือนจะไร้เทียมทานแล้วก็ถูกส่งเข้าไปข่มขวัญศัตรูอย่างอิหร่านซึ่งอาจจะคิดแทรกแซงสงครามในกาซาเวลานี้อาจจะต้องหันมาทบทวนสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อล่าสุดดูเหมือนว่ากลุ่มเฮซบอลลาที่อิหร่านหนุนหลังเนี่ยจะมีขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทรงพลังที่สุดประเภทหนึ่งของโลกอยู่ในครอบครองค่ะ ไซเยดฮัสซาน นัสราลาผู้นำกลุ่มเฮซบอลลาออกปากเตือนสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทางกลุ่มมีไม้ตายเด็ดเก็บงำเอาไว้สำหรับจัดการกับกองเรือสหรัฐที่ถูกส่งมาประจำการในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะ แหล่งข่าวจากในเลบานอนที่มีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับคลังอาวุธของเฮซบอลลาระบุว่านัสราลากำลังสื่อถึงขีดความสามารถของขีปนาวุธที่ทางกลุ่มมีในครอบครองแล้วก็ได้รับการยกระดับขึ้นอย่างบ้างในระยะหลังรวมไปถึงขีปนาวุธที่ชื่อว่ายาคอนด้วยค่ะ ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับความสนใจมากนะคะหลักๆเป็นเพราะพิสัยทำการที่ไกลถึง300กิโลเมตรครอบคลุมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ยังปรับให้ร่อนระดับต่ำเพียง 10-15 เมตรเหนือพื้นดินได้เพื่อเป็นการหลบเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์แม้ว่าจะทำให้พิสัยทำการลดลงเหลือประมาณ120กิโลเมตรก็ตาม ข้อมูลจากโครงการศึกษาด้านภัยคุกคามจากขีปนาวุธของศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์และการต่างประเทศหรือว่า CSIS จากสหรัฐระบุว่าขีปนาวุธรุ่นนี้ผลิตโดยบริษัทสัญชาติรัสเซียตั้งแต่ปี 1993 นะคะแล้วรัสเซียก็นำเข้าไปประจำการช่วงปี 2002 มีความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจค่ะคือแม่นยำสูงมากค่าความคลาดเคลื่อนต่อเป้าหมายในการยิงเนี่ยเพียง 1.5 เมตรเท่านั้นแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงทำให้สามารถหลบหลีกอาวุธต่างๆจากเรือที่พยายามจะยิงสกัดได้เป็นอย่างดีแต่เฮซบอลลาไม่เคยยอมรับนะคะว่ามีขีปนาวุธยาคอนอยู่ในความครอบครองค่ะ สื่อหลายสำนักรวมถึงนักวิเคราะห์จำนวนมากพูดกันมาหลายปีแล้วนะคะว่าเฮซบอลลาได้ขีปนาวุธยาคอนรุ่นนี้มาจากซีเรียหลังจากทางกลุ่มส่งกำลังไปช่วยรัฐบาลซีเรียรบในสงครามกลางเมืองเมื่อ10 กว่าปีก่อน ถึงกับมีคำพูดว่าขีปนาวุธรุ่นนี้เหมือนเป็นรางวัลจากการไปช่วยรัฐบาลของประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดรบกับกลุ่มกบฏในซีเรียที่เฮซบอลลามีบทบาทสำคัญในการพลิกสถานการณ์สงครามให้ทางรัฐบาลซีเรียกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ ขณะที่ในมุมมองของเฮซบอลลากองเรือสหรัฐที่ประจำการในเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยถือเป็นภัยคุกคามโดยตรงนะคะเพราะว่าทำให้ทัพสหรัฐอยู่ในจุดที่สามารถโจมตีทางกลุ่มรวมถึงพันธมิตรได้ด้วยค่ะ ขีดความสามารถของเฮซบอลลาในปัจจุบันถ้าจะเปิดศึกกับอิสราเอลหรือว่าพันธมิตรก็ต้องบอกว่ามีดีขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายขุมนะคะเมื่อเทียบกับช่วงสงครามเลบานอนปี 2006 ตอนนั้นเฮซบอลลายังมีนักรบอยู่ในหลักพันค่ะปัจจุบันผ่านมาเกือบ 20 ปีแล้วนะคะนักวิเคราะห์มองว่าเฮซบอลลามีนักรบที่เป็นทั้งกองกำลังหลักแล้วก็กองกำลังเสริมรวมๆแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 60,000 คนแล้วขีปนาวุธเดิมคาดว่ามีอยู่หลักหมื่นลูกตอนนี้สะสมไปมาได้กว่า 150,000 ลูกแล้วนะคะ เฮซบอลลาห์อาจจะไม่ถึงขนาดเอาชนะอิสราเอลได้ แต่ว่าก็น่าจะสร้างความเสียหายแล้วก็ความเจ็บปวดได้มาก หรืออาจจะเรียกว่ามากที่สุดนับตั้งแต่การสถาปนาประเทศอิสราเอลเมื่อปี 1948 ได้เลยด้วยซ้ำ แล้วถ้าเฮซบอลลาห์มีขีปนาวุธยาคอนจริง จะสามารถโจมตีแท่นขุดเจาะน้ำมันของอิสราเอลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้ เป็นภัยต่อเรือสินค้าเรือของกองทัพอิสราเอลรวมไปถึงกองเรือที่สหรัฐส่งไปประจำการในน่านน้ำละแวกนั้นด้วยนะคะ คุณจิรชตาคุณพรวดี แบบนี้ก็เรียกว่าต้องจับตาดูกันต่อไป ถ้ามีการใช้ขีปนาวุธรุ่นนี้ขึ้นจริง อาจจะเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนของสงครามที่ห้ำหั่นกันอยู่ตอนนี้ก็เป็นได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ